กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟ 15 มิถุนายน 2567 ครับ บ้านโคกใหญ่ ตำบลสีแก้ว อำเภอโลงนกทานะครับ เลิงนกทา จังหวัดยโสธร งานประเพณีบุญบั้งไฟ บั้งไฟล้านแอดเทวดาท่อ 8 นะครับผม คิวแรก 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ บั้งแรกนะครับผม รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ครับ บั้งที่ 1 อรัญชัยบวกน้องเมยานะครับผม บั้งที่ 2 แอดเทวดาขนาดท่อ 5 นะครับ บั้งที่ 3 อฟ้าอุ่ม บั้งที่ 4 พี่ลาบขาว 5 สอใจรัก 6 ท่ามยุ่น 7 หนุ่มกทมอาวเถียน 8 สอพรพิมล 9 เพชรสุพรรณนะครับ 10 เทพทับหลวง 11 มนชัย 12 แอดเทวดา บั้งไฟล้านขนาดท่อ 8 นะครับ บั้งที่ 13 ไล่วิน สิงห์หนองบวบนะครับผม บั้งที่ 14 คุณลำไยครับ 15 สแตนเลส 1 นะครับ สอสแตนเลส 1 นะครับ 16 สอสแตนเลส 2 นะครับ มาแต่ไสอีก มีตั้งสองบั้งนะครับ <laughs> เฮาก็เคยได้ยินนะครับ สอสแตนเลส 2 <laughs> 1 กับ 2 มีสองบั้งเลยทีเดียวนะครับ เรดาร์ตุตุเมืองกุดชุมนะครับ เป็นตุลาการอยู่หั่นนะครับผม มีเบอร์โทรให้พร้อมนะครับ 0982040558 นะครับ โทรถามได้นะครับ เครื่องเสียงตุตุซาวด์นะครับผม บวก มีงานประเพณีครับ ปักดอกไม้แล้วแต่กำลังศรัทธา แล้วแต่สิทำบุญนะครับผม ส่วนหมัดเดาลุงหลอดนะครับ ก็มีให้พี่ให้น้องเหมือนเช่นเคยนะครับ ติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งนะครับ เป็นหมัดเดาทางสูงนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ บ่ได้รู้จักกัน เป็นการส่วนตัว เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม หมัดเดาลุงหลอดมีแอดเทวดาท่อ 5 นะครับผม ส่วนบั้งไฟล้านก็น่าสิเชียร์ได้อยู่นะครับ คันราคาบ่สูงมากๆนะครับ คิดว่าน่าจะหมุนแต่ต้องนะครับผม บั้งไฟล้านก็เชียร์ได้นะครับผม แต่ว่าลุงหลอดบ่ได้ติ๊กให้ เพราะว่าโอกาสพลาดมันก็สูง เพราะเป็นบั้งใหญ่นะครับผม บั้งต่อมาครับ ถ้ำยุ่นนะครับผม ปีศาจจอมว่างหางนะครับ ถ้ำยุ่นนะครับ 400 เป็นว่าเล่นนะครับ เป็นบั้งไฟมือโพงนะครับผม <laughs> มือโพงเซียนยังนะครับ ถ้ำยุ่นนะครับผม เหลือแต่หมานครับ บั้งต่อมาหนุ่ม กทม. อาวเถียน นี่ก็เป็นบั้งไฟมือโพงของเซียนยังคือกันนะครับผม บั้งต่อมา สอพรพิมลนะครับ อันนี้ก็ 400 เป็นว่าเล่นนะครับ เป็นบั้งไฟเก่งนะครับผม อีกบั้งเทพทัพหลวงนะครับ อันนี้ราคาบ่สูงหลายปานใดนะครับ ช่วงราคากลางๆ แต่ว่าก็เป็นบั้งไฟเก่งนะครับผม อ่ะ ก็ไปเชียร์กันได้นะครับ เป็นความชอบส่วนตัวของหลอด อีกบั้งหนึ่งครับ ไล่วินสิงห์หนองบวบ ราคาบ่สูง ห้ำมันก็ไปนะครับผม สูงเกินร้อยอยู่แล้วนะครับ ค่ายน้อยๆ นะครับ เพิ่นก็เป็นบั้งไฟบ่เก่งหรอกครับ ราคาบ่สูงครับ บ่ลำดาบก็กินนะครับ หวานเจี๊ยบนะครับ ส่วนคุณลำไยก็ไปเบิ่งเอาหน้าฐานละกันนะครับ สอใจรัก ยีราฟขาวฟ้าอุ้มจังซี่นะครับผม เอาละ ใจเบิกฟ้าของน้องเมย่านี่ก็ไปเบิ่งเอานะครับ ราคาต่ำๆ ก็พอสิห้ำไปได้นะครับ ส่วนติ๊กสีแดงก็เป็นมัดเดาลุงหลอดนะครับ ขอให้โชคให้หมานนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ